你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะโอเคก่อนเวลาเรียนนะคะมาทักทายค่ะการทักทายตรงค่ะ你好老师วันนี้นะคะ老师ก็จะมาสอนคำศัพท์มันเกี่ยวกับสี ถ้าเด็กใครยังไม่ได้เรียนนะคะมาเรียนกับ老师ถ้าใครเรียนแล้วใครจำได้ก็มาทบทวนกับ老师นะคะ เจอแล้วใช่ไหมโอเคเจอแล้วค่ะ สีภาษาจีนพูดว่า颜色สีต่างๆนะคะพูดว่า颜色อันนี้นะ颜色颜色อ่านว่า颜色แปลว่าสีต่างๆนะคะโอเคต่อไปคำที่หนึ่งสีที่หนึ่งนะคะคือสีแดงนะคะสีแดงภาษาจีนว่า红色红หงนะคะวงกลมนะคะ红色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 หงหงมาก红色หงหงนะคะวงกลมนะคะ红色红色色แปลว่าสีหงแปลว่าแดงนะคะเด็กๆค่ะไม่เหมือนภาษาไทยนะภาษาไทยคือสีแดงใช่ไหมแต่จริงๆภาษาจีนคือแดงสีนะคะ红色红色红色แปลว่าสีแดงนะคะ红色红色红色โอเคต่อไปสีเหลืองภาษาจีนว่า黄色黄เล็กๆก่อน黄黄色黄色ปักนะปักนะ黄色黄色แปลว่าสีเหลืองนะคะ黄色黄色สีเหลืองหวงหวง黄色黄色กับ红色ไม่เหมือนกันนะสีแดงมาคือวงกลมมันคือวงกลมนะคะหง红色หงสีเหลืองหวงอีกทีหนึ่งหงหวง红色黄色สองคำมันไม่เหมือนกันนะคะต่อไปค่ะสีเขียวพูดว่า绿色绿色绿绿绿สระอูสระอูนะคะอู绿绿绿色绿色绿色เสียงที่สี่นะเด็กๆค่ะ绿绿绿绿พูดตามนะคะ绿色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 绿绿绿โอเคต่อไปสีน้ำเงินสีฟ้าสองสีนะพูดหลานเซอร์ได้นะคะภาษาจีนรวมสองสีคำนี้สีฟ้าสีน้ำเงินก็ใช้ได้นะคะคำนี้พูดว่าหลานเซอร์ 蓝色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 อ่าลิง老师蓝色蓝色蓝色โอเค นี่สีสีนะคะ红色红红色黄色绿色蓝色โอเคนะนี่มีเพลงค่ะอ่ะสีแดงนะคะอ่ะเวลาเราพูดสีแดงเด็กๆก็ยักหน้านะคะ红色ทำดังนะ红色อีกทีหนึ่ง红色红色红色ยักหน้า红色红色ต่อไป黄色ตบมือ拍手黄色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 绿色ยกมือขึ้น绿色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 蓝色蓝色喵喵ด้วยอ่ะ蓝色喵喵喵喵蓝色อ่ะ蓝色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 โอเคค่ะอีกที่หนึ่งค่ะ红色ยักหน้าค่ะเด็กๆค่ะ红色ทำตามด้วยแล้วพูดด้วย红色红色红色黄色黄色黄色绿色绿色绿色蓝色蓝色蓝色โอเค老师ร้องเพลงนะ如果喜欢红色你就点点头红色ทำอะไร红红色สีแดงใช่ไหมยักหน้านะ如果喜欢红色你就点点头红色โอเคอ่ะ如果喜欢黄色黄色你就拍拍手黄色สีเหลือง黄色สีเหลืองสีเหลืองทำอะไรอ่ะตบมือ如果喜欢黄色你啊如果喜欢红色你如果喜欢黄色你就拍如果喜欢黄色你就拍拍手黄色สีเหลืองเมื่อกี้เรียน红色红色สีอะไร红色สีแดงนะคะต่อไป黄色สีเหลืองโอเค如果喜欢绿色你就举高手嘿嘿绿色绿色สีเขียว绿色ยกมือขึ้นนะ绿色สีแดงสีเขียวสีเขียว绿色ยกมือขึ้น嘿嘿如果喜欢蓝色你就笑一笑喵喵蓝色สีฟ้า蓝蓝色สีฟ้านะคะอ่ะ蓝色สีฟ้าต้องทำเมียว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 โอเคอีกที่หนึ่งนะคะ如果喜欢红色你就点点头嗯嗯红色สีแดงอ่ะ如果喜欢黄色你就拍拍手黄色สีเหลือง如果喜欢绿色你就举高手嘿嘿绿色สีเขียว如果喜欢蓝色你就笑一笑喵喵蓝色สีฟ้า สีน้ำเงินค่ะเนาะวันนี้เรียนสีสีนะคะทบทวนกับเราชื่อ红色红色สีแดงนะปะวงกลมไม่เปลี่ยนค่ะ红色红色红色สีแดงต่อไปปะไปเล็กๆแล้วก็เป็นเปล่งเป็นใหญ่ๆนะคะหวง黄色黄色แปลว่าสีเหลืองสีเหลืองต่อไปสีเขียวพูดว่า绿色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 สีฟ้าสีน้ำเงิน蓝色蓝色蓝色โอเคคำนี้แค่นี้นะคะ谢谢老师老师再见ตลงค่ะ谢谢老师老师再见拜拜再见。